โอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เสี่ยงตกเป็นเป้าหมายการโจมตีทางไซเบอร์มากถึง สามพันหกร้อย ล้านครั้ง มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นเลยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ในขณะที่อีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มีนักวิเคราะห์จากบริษัท Cisco บริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง เขาเผยว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบเอ็ด มีการโจมตีทางไซเบอร์เกิดขึ้นถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง แต่ว่าโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ค่ะ จะมีการโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มขึ้น แปด เท่า อาจจะมากไปถึง สามพันหกร้อย ล้านครั้งเลย หนึ่งในแอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยงจะถูกโจมตีในโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นแอปทางการของการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เพราะว่าในแอปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของเราทั้งที่อยู่ ชื่ออีเมล รูปภาพ วิดีโอ รวมไปถึงการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ เพราะว่าในแอปนี้เนี่ยเขาก็จะลิงก์ไปที่ช็อปที่จะซื้อของที่ระลึกของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการอัปเดตเกมการแข่งขันสถานที่เวลารวมไปถึงผลการแข่งขันแบบเรียลไทม์แล้วก็ข่าวสารอื่นๆให้เราทราบด้วยซึ่งปัจจุบันแอปนี้นะคะมีคนดาวน์โหลดมากกว่า สิบ ล้านครั้งแล้วค่ะ โดยเคลวินลิมนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจาก Synopsys บริษัทซอฟต์แวร์ระดับโลก เขาบอกว่าแฮกเกอร์หรือว่าคนที่ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะใช้ช่องโหว่ของแอปนี้นะคะ เป็นแอปที่หาประโยชน์ทางการเงินหรือว่าการเมืองรวมไปถึงวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีในด้านต่างๆได้ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ มีรายงานว่าแฮกเกอร์ได้แฮกข้อมูลของผู้ใช้งานในเว็บจำหน่ายตั๋ว Ticketmaster ไปกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านรายทั่วโลกเลยค่ะ แฮกเกอร์ก็ได้ข้อมูลไปทั้งที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์รวมไปถึงหมายเลขบัตรเครดิตของผู้ใช้งานด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้เคลวินลิมก็เตือนบอกว่าเป็นสัญญาณให้การจัดงานโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นั้น มีการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้รัดกุมมากขึ้นค่ะโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยมีการร่วมมือกันจากหลายหน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของฝรั่งเศส เอ เอ็น เอส เอส ไอ ที่มีทีมผู้แข็งแกร่งด้านไซเบอร์กว่า หกร้อย คน เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่จะถูกแฮ็กข้อมูลไปนะคะ บริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ Cisco System ของฝรั่งเศส รวมไปถึงหน่วยงานด้านการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ และก็โครงสร้างพื้นฐานจากสหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งรูปแบบการโจมตีทางไซเบอร์ก็คาดว่าจะมีหลากหลายแบบนะคะ อย่างเช่นการหลอกลวงแบบ phishing ค่ะ ก็คือให้ผู้ใช้งานเนี่ยคลิกไปที่ลิงก์หรือว่าอีเมลปลอม แล้วก็แฮกเกอร์ก็จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลผ่านลิงก์นี้ไปได้ การปลอมแปลงข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อก่ออาชญากรรม รวมไปถึงมัลแวร์รูปแบบต่างๆค่ะก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ ที่จะต้องจัดการอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันกลุ่มแฮกเกอร์ต่างๆ เข้ามาโจมตีทางไซเบอร์ได้ค่ะ